กล่องสุ่มเงินล้าน ใครได้ของดี ก็รอดไป แต่ถ้าใครได้ของไม่ดี ตาย <laughs> ขอให้บ้านหลังนี้โชคดีเถอะนะ bye bye แล้วเจอกันนะจ๊ะกล่องสุ่ม
ใคร มาตอนเวลานี้อะนะ ดึกก็ดึก มืดก็มืด ของอะไรมาส่ง ฮะ ส่งเวลา4 ทุ่มนี่นะ พูดเป็นเล่นน่ะ ใครมาส่งอะไร หรือว่าเอฟเสื้อผ้าไว้ปะ หรือว่าเราสั่งสบู่ไบล่ากับกันแดดหรือว่าเจอไบล่าหรือเปล่าวะ อุ้ยช่วงนี้สิวกำลังขึ้นพอดี ไม่เห็นมีอะไรเลยอ๋อ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ กล่องสุ่มเงินล้าน จริงปะเนี่ย กล่องสุ่มเงินล้านจริงเหรอ มีใครแอบมองมั้ยปะ ไม่มี ถ้าเป็นจริง ฉันขอได้บ้านสักเพิ่มอีกสัก10 หลัง แล้วก็ขอรถเก๋งอีกสัก10 คัน ขอรถสปอร์ต ขอรถปอร์เช่ฟินฟินฟิน
ขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟินเดินเล็กคาเฟ่ก็ประเทศที่มีแต่ตี
ขอแลมโบกินี่ ขอโทรศัพท์ ขอมีเงินสักแสนล้านเลยได้ไหม คงเป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ย ใครอะ พูดเป็นเล่น เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผี อุ้ยตุยตุยตายตายผีแน่หรือว่าเราตาฝาดวะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราตาฝาด แต่ตอนนี้ เสียงอะไร น่ากลัวชิบเป่ง ต้องเป็นผีแน่ๆตอนนี้ยังไม่มีใครอยู่บ้านมั้ง ก็ไม่มีใครอยู่บ้านนี่หว่า ลองโทรกล่องสุ่มเงินล้านดิกว่า ฉันต้องเป็นผู้โชคดี เขาบอกว่ามี iPad โทรศัพท์อุ้ยมีทองด้วย ถ้าได้ทองหรือ iPhone หรือโทรศัพท์ก็คงจะดี ฉันต้องลองรุ้น ขออนุญาตโทรก่อนนะคะ กล่องสุ่มเงินล้าน เอ้ย แล้วเราต้องจ่ายตังค์เขายังไงอะ โอ้ my god เขารับด้วย สวัสดีค่ะ กล่องสุ่มเงินล้านใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ คุณคือผู้โชคดีได้กล่องสุ่มเงินล้าน <laughs>
สนใจกล่องสุ่มค่ะ ขอกล่องสุ่มกล่องหนึ่งค่ะราคาเท่าไหร่คะฮะฟรี โอ้ my god ฟรีเหรอคะแค่เพียงเห็นกระดาษอยู่หน้าบ้านก็คือได้กล่องฟรีถ้าเราโทรไปหา
ใช่แล้วครับ คุณคือผู้โชคดีนั่นเอง ใครที่เห็นหรือใครที่ได้ใบปลิวนี้ คุณจะได้ของฟรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
อ๋อ เดี๋ยวคือขออนุญาตนะคะประมาณว่าสมมติว่าพอดีเห็นกระดาษกล่องสุ่มเงินล้านมาส่งถึงหน้าบ้านค่ะและทีนี้แค่โทรมาเอากล่องสุ่มมาให้ถึงหน้าบ้านเลยเหรอคะจริงเหรอแค่เพียงโทรไปนี่นะ ได้กล่องสุ่มฟรีไม่ต้องเสียตังค์อีกเอาค่ะเอา1กล่องค่ะได้สัก2 3 4 5กล่องได้ไหมคะ โหใจร้ายจังได้แค่กล่องเดียว ได้แค่กล่องเดียวเองเหรอคะกล่องเดียวก็ได้ค่ะ จะมาส่งตอนไหนคะอีกนานไหมคะ โอ้ my god จริงเหรอคะอีกไม่นานโอเคค่ะหนูจะนั่งพุทโธธรรมโมสังโฆรอหนูขอเป็น iPhone ไม่ก็ทองนะคะทองสัก10 สลึงไม่ทองสัก100 บาท100 บาทชื่นใจค่ะทอง100 บาทก็ดีใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้โชคดีครับ อย่าลืมอ่านกฎอยู่หน้าหลังนะครับ สำคัญมากเลยนะครับ ถึงความตายเลยนะ <laughs> ขอให้คุณโชคดีครับ บ๊ายบาย
กล่องสุ่มเงินล้านหนูขอให้หนูได้นะคะพี่จ๋า ทำไมเราเป็นผู้โชคดีอะไรขนาดนี้เกิดมาแล้วทำไมตัวเองเป็นคนโชคดีคือสวยไม่พอหน้าตาดีไม่พอยังได้กล่องสุ่มเงินล้าน ไม่อยู่จริงเหรอวะแค่มีคนเอากระดาษมาโยนใส่หน้าบ้านและถ้าเราโทรเราก็ได้กล่องสุ่มฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินนี่นะ โอ้ my god จริงมันเนี่ย รอก่อนก็ได้วะเผื่อมันมีจริงๆลองดูนะเพื่อเป็นแก๊งนักต้มตุ๋นหรือเปล่าอย่าให้รู้นะเป็นนักต้มตุ๋นจะฉีกแม่งให้สับเหล็ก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 เลยอีพวกนี้ แต่ไม่รู้แหละฉันต้องได้ของรางวัลเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเนี่ย รอไป1 ถึง 2 ชั่วโมงแล้วนะ ทำไมไม่มาอีก โอ้ เยอะเยอะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ กล่องสุ่มแลกด้วยกฎเหล็กข้อ1เลือกแล้วยกเลิกไม่ได้คืนของไม่ได้ ข้อ2ห้ามลืมตาในขณะที่เปิดกล่องสุ่ม ห้ามลืมตาในขณะที่เปิดกล่องสุ่มโอเคโอเคข้อ3ห้ามสั่งให้คนอื่นแล้วกูจะไปสั่งให้คนอื่นทำไมกูก็ฉลาดมากพอกูไม่ใช่ควายนะคะที่สั่งให้คนอื่นกูสั่งให้ตัวเองสิคะ ฝ่าฝืนตาย กูไม่ฝ่าฝืนดอก เพราะว่าฉันรู้ดี มันต้องเป็นของฉัน เลือกแล้วยกเลิกไม่ได้อุ้ยได้ทองได้ไอโฟนก็โอเคแล้วได้ขนม5 บาทกูก็โอเคเพราะกูไม่ได้จ่ายตังค์สักกระบาท ห้ามลืมตาในขณะที่เปิดกล่องสุ่มอุ้ยก็เป็นแบบ feel แบบเซอร์ไพรส์ประมาณแฟนมาเซอร์ไพรส์ของเราอ๋อนี่ก็ชิลๆห้ามสั่งให้คนอุ้ยอันนี้ยิ่งไม่ทำหรอกเมื่อไหร่กล่องสุ่มจะมา เออในแม่คนสวยรอนานแล้ว นั่งแบบเรียบร้อยดีกว่าเพื่อจะได้เป็นมหาเศรษฐีพันล้านเร็วๆนี้เพราะว่าจะได้เป็นผู้โชคดีกล่องสุ่มในค่ำคืนนี้
ยินดีด้วยครับกล่องสุ่มมาแล้วกล่องสุ่มเงินล้านกล่องสุ่มเงินล้านมาแล้วครับ ขอให้คุณโชคดีนะครับ
ของก็ไม่เห็นมาสักทีโกหกเราด้วยว่ะ ฮึ ใครอะ ใครคะ ของมาแล้วเนี่ยนะ ความรวยกำลังบังเกิด ความรวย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  โอ้ my god Oh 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 my god นี่มันคืออะไร
ทุกคนครับระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน
นี่เหรอเนาะคนมันจะรวย จะสวยให้ดู ฉันก็จะมีแต่เงิน โอ้ยตื่นเต้นน่ะอยากรู้ว่าของข้างในเนี้ยมันคือทองหรือว่ามันคือเงินหรือว่ามันคืออะไรกันแน่ มีคนปะวะ ก็ไม่มี แอบเปิดก็แอบเปิด
นี่เอิญทำอะไรลับๆล่อๆวิ่งหนีอะไรเนี่ย ดูดิ
เขาบอกให้หลับตา และเอิญก็ต้องหลับตาตามกติกาเขา เดี๋ยวอย่างแรกคือโทรไปแล้วห้ามชวนคนอื่นห้ามสั่งให้คนอื่นโอเคหลับตา แล้วก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มันคืออะไรอ่ะ เปิดแล้วลืมตาได้หรือยัง 1 2 3เฮ้ย โอ้จริงปะเนี่ย ขอทอง100 บาทแต่ได้มาทอง1,000 คำ
ไอ้นี่มันบ้า
เอ้ยเอ้ยตายตาย พูดจริงปะ ทองจริงปะเนี่ย เฮ้ยทองจริงด้วย เฮ้ย ได้เงินด้วยอ่ะ ดีใจจนอยากจะร้องไห้ไม่คิดไม่ฝันว่าเกิดมาจะได้ขนาดนี้ โอ๊ย เลขมาจะเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ๊ยทำไมฉันโชคดีขนาดนี้ หรือว่าเทวดาชอบเราวะ เทวดาชอบเราหรือเปล่า หรือคนที่มาแบบว่ากล่องสุ่มให้เราเนี่ยชอบเรา รีบขึ้นบ้านดีกว่า ไม่ใช่มันจะมาเอาทองเอาเงินเอาทองฉันเหรอไม่ให้นะ ไข่มุกเยอะแยะมากมาย ไม่ให้ฉันอุตส่าห์ได้กล่องสุ่มมาแล้วฉันจะไม่ให้ใครทั้งนั้นแหละ
แอบทำอะไรคนเดียวเนี่ย โอ้ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นน่ะ ไปแอบสั่งกล่องสุ่มมาหรือเปล่า ไหนดูสิ เอ้าอุ้ย มีตังหล่นอยู่ด้วย พี่เอิร์นเอามาจากไหนกล่องสุ่มใช่ไหม อยากได้เงินอยากได้ทองบ้างอ่ะ เอาไว้ไหนนะ นี่ไง หูแอบสั่งคนเดียวด้วย ไม่บอกด้วยใช้ไม่ได้เลยพี่เอิญฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่กล่องสุ่มเงินล้านไหมคะ พอดีเห็นใบอะค่ะ
อ๋อ ใช่แล้วครับ ทางนี้คือกล่องสุ่มเงินล้านนั่นเอง
อยากสั่งกล่องสุ่มเงินล้านหน่อยอะค่ะ
ผู้โชคดีอยากได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีเห็นพี่เขาสั่งกล่องสุ่มได้ เยอะมาก เลยแบบ อยากลองสั่งบ้างอะค่ะ
ได้เลย
ขอไวๆหน่อยนะคะ พอดีอยากลุ้นค่ะ
ผมจะรีบส่งให้เลยนะครับ ขอให้โชคดีกับกล่องสุ่มเงินล้านนะครับ
ค่ะ
โชคดี รอด โชคร้าย ตาย
ค่ะ โอ้ขอรีบเลยละกัน ไหนๆก็ทำหล่นและไม่รู้หรอก
กล่องสุ่มเงินล้านมาแล้วครับ ขอให้คุณโชคดี มีชัย แต่ถ้าโชคร้ายก็ ตัวใครตัวมันนะครับ
อุ๊ย มาแล้วเหรอ ไหน อยู่ไหนอะ ดูสิ อุ้ย อุ้ยมาแล้ว โอ้ กล่องใหญ่ด้วย ดีใจจัง ดีใจจังเลย มีใครอยู่ไหม พี่เอิญไม่อยู่พี่เอิญไม่อยู่ โอ้ดีใจจัง แป๊บเดียวเองสั่งไปเมื่อกี้มาแล้ว ทันใจเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่เอิญเปิด พี่เอิญหลับตาเปิดงั้นเราต้องหลับตามจะได้เหมือนเราสุ่มๆ อยู่ไหม ไม่อยู่เสร็จโจรดิ หลับตานะ จะได้ทองจะได้เงินเหมือนพี่เอิญไหมเนี่ย เอ๊ะ อะไรเหลี่ยมๆ เชี่ย จริงๆโอ้ มีใครอยู่ไหม ไม่มีใบชัวอยู่ไหน ใบชัวเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เอ้า ไม่มี ใครเอาไปเนี่ย แล้วจะได้สั่งต่อเหรอเหลือแต่เงิน โอ้ยชัวไปไหนเนี่ย ใครเอาไปหรือเปล่า
พี่แกหาอะไรอยู่แน่เนี่ย หรือว่าใบนี้เนี่ยกล่องสุ่มเงินล้าน โทรเบอร์นี่เหรอ น่าสั่งเป็นบ้าเลย จะลองสั่งดูแล้วกันนะ ไหนลองดูสิสวัสดีครับสั่งกล่องสุ่มหน่อยครับ อ๋อครับ ครับ จะมาถึงตอนไหนแล้วครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับโอเคครับ เราจะรวยแล้วเว้ยเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้ว ของมาแล้วป่ะ ของ มีใครในนี้ไหมโอเคไม่มีเฮ้ยกันเลยเลย อะไรเนี่ย ไอ้มือกระดูก มือกระดูกมาจากไหนเนี่ย ไหนเนี่ยมือกระดูกเนี่ย
<laughs> ข้าบอกแล้วกองซุมแลกด้วยชีวิตใครได้ของดีรอด ส่วนใครได้ของโชคร้าย ตาย <laughs> ใครจะเป็นผู้โชคดีต่อไป
ทำไมบ้านเงียบๆจังเลย ตังไปไหนเนี่ย ตัง ตัง มันเงียบแปลกๆนะเนี่ย ใจคอไม่ดีแล้วเอ้า นี่ไงโปรชัวร์เมื่อกี้ไม่เห็นเห็นเลย ตังหรือจะสั่งอีกดี เมื่อกี้เราได้โน้ตบุ๊กมา ถ้าสั่งอีกรอบนึง เราจะได้เงินไหมหรือจะได้ทอง หรือจะเป็นรถ สั่งดีกว่า สวัสดีค่ะ กล่องสุ่มใช่ไหม อาจจะสั่งกล่องสุ่มค่ะ ขอด่วนๆได้ไหม พอดีตื่นเต้นค่ะ ดีใจ อยากได้กล่องสุ่มเงินล้านนะคะ ได้เหรอ ดีใจ ค่ะ รีบมานะคะ
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เฮ้อ
จะรวยแล้ว มาหรือยังเนี่ย โอ้ อุ๊ย กล่องซูมกล่องที่สอง เมื่อกี้ได้โน้ตบุ๊ก รอบนี้ ขอเงิน ไม่ก็ทอง ขอเป็นตักๆเลยละกัน เข้าบ้าน
ขอให้โชคดี ฮ่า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 
มาแล้ว กล่องสุ่มที่สอง รอบที่แล้วได้ของดี รอบนี้ต้องได้เงินได้ทอง เฮ้ย ทำไมได้ไส้อะ อะไรวะเนี่ย แล้วเงินน่ะ
ใครได้กล่องดี ก็รอด ใครได้กล่องที่ไม่ดี ก็เหมือนศพคนนี้แหละ คุณอยากเล่นกับเราไหม สนใจ โทรมาได้เลย แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
นะโมพุทธายะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ๋าครั้งเนี้ยหนูอยากจะโทรกล่องสุ่มอีก เพราะเขาไม่ได้บอกนี่ว่าให้โทรกล่องสุ่มคนละกี่ครั้ง ครั้งนี้เอิญขอกล่องสุ่มอีกเอิญก็จะโทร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 เอา10 20กล่องเลยเพราะเอิญอยากมีเงินรวยรวยรวยเพราะฉันอยากจะรวยรวยรวย <laughs> ไม่ได้เป็นคนโลภนะแต่อยากเป็นคนรวยรวยเท่านั้นที่ทำให้ฉันได้โบยบินโทรหาเบอร์เดิมกล่องสุ่ม อุ้ย เดี๋ยวต้องไปใช้เงินนะเนี่ยต้องเดินทางไปต่างประเทศหอบเงินหอบทองเข้าไป ดูดิทองเป็นเม็ดเม็ดเป็นแบบอุ้ย ดูดิ ดูดิ เอ๊ะ ทำไมมีหินมาด้วยอ่ะ เขาจะเตือนอะไรเราหรือเปล่าวะเขาไม่มีอะไรหรอกมั้งโทรเลย ฮัลโหลสวัสดีค่ะเอิญนะคะ เอิร์นไดเม่ขอสั่งค่ะ สั่งกล่องสุ่มขอ10 กล่องได้ไหมคะไม่ได้เหรอคะ1 กล่องก็ได้ค่ะ ขอเพิ่มหน่อยค่ะ1 กล่องฟรีนะคะ ขอบคุณค่ะ ดีใจที่สุดเลยค่ะขอบคุณสำหรับทองแล้วก็เงินทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะก็กล่องสุ่มครั้งนี้ฉันก็จะลุ้นเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ ไปค่ะ รอกล่องสุ่มที่มันจะทำให้ฉันรวยเป็นมหาเศรษฐีทำไมฉันรู้สึกฉันรวยอ่ะ ฉันอิ่มอกอิ่มใจ ทำไมเป็นคนรวยมันแบบมีความสุขขนาดนี้ต้องไปซื้อกระเป๋าแบรนด์ Oh my god อยู่ตรงนี้ก่อนนะลูกอยู่ตรงนี้ก่อนนะลูก Oh my god เธอคืออะไร ฉันอยากรู้จังเธอเข้ามาบ้านฉันได้อย่างไร จะเปิดแล้วนะหลับตา อุ๊ย ไม่ต้องหลับตาก็ได้ทำไมต้องหลับตา ของมีอยู่จริงไม่ต้องจำเป็นต้องหลับตาหรอกค่ะแล้วฉันก็จะกดอีก สั่งแล้วฉันจะกดอีกโทรอีกโทรอีกโทรอีกฉันจะเอาไป10 10 20 30 กล่องไปเลยเพราะเขาไม่ได้มีจำกัดในว่าฉันต้องไม่สั่งเรื่อยๆถูกไหม เพราะฉะนั้นฉันไม่ต้องหลับตา1 2 3ฉันจะเปิดแล้วนะฉันจะเปิดแล้ว1 2 3เฮ้ นี่มันอะไรเนี่ย โกหกกันชัดๆมันคืออะไรแทนที่จะเอาทองเอาบ้านเอามอเตอร์ไซค์เอาอะไรมาให้ฉันบัตรชิงโชคอีกทีอันนี้คืออะไรกล่องเปล่าเธอเอากล่องเปล่ามาให้ฉันหลอกลวงผู้บริโภคชัดๆเป็นคนอะไรแบบนี้นิสัยไม่ดีเลยคนอะไรแบบนี้ไม่น่านับถือฉันจะไม่สั่งของเธออีกแล้วหลอกลวงไปแอบเอาเงินให้คนอื่นก่อนให้คนอื่นเชื่อใจไว้ใจมั่นใจแล้วทำไมอะไร
เจ้า โลภ มาก เจ้าไม่มีสิทธิ์เลือก เจ้าได้ของดี แล้วรอด ไม่เลือกที่จะพอ กล่องสุ่มเงินล้าน มันเหมาะกับคนที่รู้จักพอ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี มีใครอยากสั่งกล่องสุ่มกับผมไหมครับ โทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ ผมจะไปส่งถึงหน้าบ้านคุณเลย ถ้าคุณได้ของดี คุณรอด แต่ถ้าได้ของที่ไม่ดี ตัวใครตัวมันนะครับ กล่องสุ่มเงินล้าน ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
ผู้ติดตามจะ2 ล้านแล้วนะ ทำไมไม่กดอีก ถ้าไม่กดนะจะบุกถึงหน้าบ้านเลย